สวัสดีค่ะทุกคนน้ำบันทึกเที่ยว Nam Journey วิดีโอนี้เสนอตอน South Shields ปั่นจักรยานเลาะริมเล มาเที่ยวด้วยกันค่ะ South Shields เป็นอีกเมืองท่องเที่ยวทางทะเล มีหาดทรายยาวกว้าง มีเส้นทางเดินและจักรยานให้ลัดเลาะเลียบชายทะเล เป็นปากอ่าวทางออกทะเลของแม่น้ำไทน์ที่ไหลมายาวแสนไกล ห่างจากเมืองนิวคาสเซิล สามจุดเจ็ด ไมล์ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ เคยอยู่ในเขตเดอรัม แต่ปัจจุบันอยู่ในเขตไทน์แอนด์เวียร์ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงชายทะเลเมือง South Shields แล้ว เตรียมจักรยานเสร็จเริ่มการปั่น โดยเราจะปั่นจากหาดทางเหนือลัดเลาะไปเรื่อยๆค่ะ มีเส้นทางให้ปั่น ถนนก็ดูเรียบดี Why are you going there? ไม่กล้าปั่นลงจุดนี้ดูแล้วชันมาก กลัวจะเบรกไม่อยู่ ได้แต่มองคุณดู ลงไปจนสุดทาง จนตะโกนมาว่าน้องๆ ปั่นลงไปอีกด้าน ไม่ชัน น้องลงมาได้ ตรงปลายทางอีกด้านมันก็ไม่ชันนะ ปั่นลงมาได้แบบสบายๆ เสร็จแล้วก็ไปกันต่อ จักรยานคันนี้เป็น Mountain Bike มีล้อใหญ่หน่อยและมีดอกยางหนา ปั่นได้ดีทั้งทางเรียบและโดยเฉพาะทางขรุขระดินโคลน นาลุยน้ำ หิมะ มีหลายเกียร์ให้ปรับเปลี่ยนตามสภาพทาง เจอน้องหมาต้องระวังค่ะ เดี๋ยวน้องหมามาตัดหน้า เพื่อนๆปั่นจักรยานอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ เพื่อความปลอดภัย ปั่นเบี่ยงออกมาทางด้านซ้าย เพราะว่าข้างหน้ามีคนจูงน้องหมาอยู่ น้องหมาจะได้ไม่ตกใจ แล้วก็ได้เว้นระยะห่างด้วย ตอนนี้เราปั่นมาถึงสุดปลายทางของหาด ติดกับทางออกทะเลของแม่น้ำไทน์สู่ทะเลเหนือ มองข้ามไป จะเป็นอีกเมืองหนึ่งเรียกว่า North Shields สองฝั่งจะมีเรือเฟอร์รี่พาข้ามไปมา สวยๆอย่างนี้ต้องแวะถ่ายรูป แต่ลมก็แรงแรง ถึงจะแรงแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการถ่ายรูป เดี๋ยวเราเทิร์นกล้องไปเรื่อยๆนะคะ จะได้ดูรอบๆค่ะ วันนี้ฟ้าสวยมาก วันฟ้าสวยแบบนี้หาได้ไม่ง่ายนะคะ ที่อังกฤษ เสร็จแล้วเราก็ปั่นจักรยานต่อ สุดทางแต่จะมีแต่เราสามารถที่จะไปต่อได้ จะมีลักษณะคล้ายๆประภาคาร หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูด้วยกัน สีสดสวยงามมาก บริเวณนั้นจะเป็นจุดที่ ไปต่อไม่ได้ ซ้ายก็ทะเล ขวาก็ทะเล หน้าก็ทะเล มีแต่ถนนที่จะปั่นกลับมา ใกล้ถึงแล้วค่ะ ทางราบๆก็ปั่นสบายดีนะ เวลาขึ้นเนินนี่ก็เหนื่อยมาก ถึงแล้วค่ะ จอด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  นี่ เห็นไหมคะ สวยงามสีส้มค่ะ เป็นลักษณะคล้ายๆ น่าจะเป็นประภาคารหรือเปล่า ค่ะ ปั่นซ้ายปั่นขวาปั่นไปรอบๆค่ะ จะได้ดูวิว แล้วก็ปั่นตาม <laughs> ถ้าไม่ปั่นตามก็ไม่อยู่ในกล้องค่ะ เห็นไหมคะ วิวด้านขวา ด้านขวาคือเมือง อ่า North Shields ค่ะ สามารถข้ามไปได้ด้วยเรือเฟอร์รี่นะคะ สุดๆปลายทางเลยจะมองเห็นประภาคารจากเมืองสองเมืองนะคะ ตรงนี้จะเป็นอ่าวที่สามารถที่จะออกสู่ทะเลได้นะคะ ทะเลเป็นทะเลเหนือ จอดจอดจอด ตอนนี้เช็คกล้องค่ะ ยังไม่รู้นะคะว่ากล้องนี่คือไม่ได้ตั้ง เอ่อ เส้นขอบฟ้าอัตโนมัติไว้ค่ะ เอียงซ้ายเอียงขวาเราก็ดูกันแบบเอียงๆค่ะตอนนี้ นี่คือยังไม่รู้นะคะว่าว่าไม่ได้ตั้งอัตโนมัติไว้ ตอนนี้เป็นช่วง ปั่นกลับแล้วค่ะ ปั่นออกมา จากบริเวณ จุดนั้นนะคะ วิวถือว่าวิวสวยมากนะคะตรงนั้น มองไปอีกฝั่งจะมี ปราสาทจะมองเห็นปราสาทของเมืองไทเมาส์ด้วยค่ะ ทะเลแถบนี้จะเป็นทะเลชายมีชายหาดที่สวยงาม หลายๆนะคะ หลายๆเมือง เมืองจะอยู่ติดๆกันนะคะ ก็เป็นชายทะเลของใครของมัน แล้วก็ส่วนใหญ่ชายทะเลจะอยู่ติดกับ เป็นชายหาดที่อยู่ติดกับตัวเมืองนะคะ หรือไม่ก็คือเดินไม่ไกลมากนัก ตอนนี้เราก็จะปั่น เอ่อ มาทางใต้แล้วค่ะ ทางให้คนเดินให้ปั่นจักรยานก็เรียบดี ปั่นง่ายสะดวก แต่ก็ต้องคอยระวังนะคะ เพราะว่าคนจะเอาน้องหมามาเดินจูงออกกำลังกายกันค่ะ แล้วก็ต้องพยายามเว้นระยะห่างไม่ใกล้กันมาก ค่ะ หรือบางครั้งถ้าเราเห็นว่ามีคนเดินอยู่ก็ต้องเลี่ยงนะคะ เลี่ยงไปปั่น ขึ้นไปบนบนเนินหญ้าจะได้หลบให้คนเดินได้สะดวก ตอนนี้ปั่นมาถึงบริเวณที่ เป็นเนินสูงอะค่ะ ฟ้าครามค่ะ เพราะว่าตอนที่เราไปเป็นย้อนแสงอาทิตย์นะคะ มันก็เลยมืดดำ ตอนนี้เราปั่นไม่ย้อนแสงอาทิตย์นะคะ กล้องก็จะชัดขึ้น เช็คกล้องอีกค่ะ เช็คกล้องแต่ก็ยังไม่รู้นะว่า เส้นขอบฟ้ายังไม่ได้ตั้งอัตโนมัติไว้ค่ะ มันก็จะเอียงไปเอียงมานะคะ ต้องขออภัย ทุกคนด้วยค่ะ ที่มองเอียงซ้ายเอียงขวา จะเอียงซ้ายเอียงขวาก็จะขึ้นอยู่กับจักรยานของคุณดูอะค่ะ ว่าจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวา ค่ะ เดี๋ยวเราก็ปั่นทำทางมาเรื่อยๆนะคะ ชมวิวสองข้างทาง อันนี้คือทะเลเมือง South Shields ค่ะ เป็นอีกทะเลที่ คน เอ่อชอบมาเที่ยวช่วงเสาร์อาทิตย์ เห็นไหมคะ เรามองไปก็จะเห็น น่าจะเป็นประภาคารอีกอันนึงนะคะ ใกล้ๆตรงโน้นนะคะ สีส้มสวยงามนะคะ อยู่กลางทะเล ตอนนี้เราปั่น ปั่นเลาะหาดมาเรื่อยๆ หาดก็เป็นหาดทราย หาดทรายเม็ดละเอียดนะคะ บริเวณนี้คือทางเหนือของหาด South Shields ค่ะ ด้านซ้ายก็จะติดถนนนะคะ อยู่ติดถนนแล้วก็มีทางเดิน แล้วก็ ลงไปด้านขวาก็จะเป็นหาด หาดเขาเขากว้างยาวค่ะ ปั่นแบบนี้ก็ สบาย ไม่เหนื่อยมาก ถ้าขึ้นเนินนี่ โอ้โห เหนื่อยมากๆ อ่ะ เช็คกล้องใหม่ ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วค่ะว่าเราตั้ง เลนส์ กล้องไว้ ถูกหรือยังนะคะ คือเลนส์ทั้งตั้งไว้ถูกแล้วค่ะ แต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ กดตัวเลนส์ที่เป็น อัตโนมัตินะคะ เป็นเส้นขอบฟ้าอัตโนมัติ คิดว่าตอนนี้น่าจะ น่าจะอัตโนมัติแล้วค่ะ เส้นขอบฟ้าก็จะตรงปกติแล้ว เดี๋ยวเราปั่นต่อนะคะ ข้างหน้าก็ยังไม่รู้นะคะ ไปว่าจะมีอะไรบ้าง เพราะว่าปกตินี่ก็คือจอดรถแล้วก็ลงเดิน ไม่ได้ ไม่เคยเอาจักรยานมาปั่น ปั่นไปก็ หลบ คนไปค่ะ ต้อง ต้องระวังนิดนึง ซ้ายมือมีร้านขาย คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มไอศกรีมค่ะ เดี๋ยวขากลับมาค่อยมาแวะ ตอนนี้เลาะริมทะเลกันไปก่อน ไปทางไหนดี อ่า ตอนนี้ปั่นออกมานะคะ เราจะปั่นมาใกล้ๆกับริมหาดมากขึ้นนะคะ ถนนเส้นนี้จะ จะมุ่งตรงไปประภาคารนะคะ ที่เรามองเห็นตอนแรก ตอนแรกที่ จุดเริ่มต้นนะคะ ปั่นมาเรื่อยๆก็จะเป็นประภาคาร เดี๋ยวเราปั่นไปดูที่ประภาคารกัน จะไปเชื่อมต่อกับกับชายหาด จะมีถนนถนนที่เป็นเส้นที่เชื่อมต่อกันไปนะคะ เริ่ม เหมือนจะย้อนแสงหน่อยๆนะคะ ภาพจะออกจะ มืดๆ ย้อนแต่ก็คือไม่ได้ย้อนเต็มที่ เมื่อก่อนน่าจะเป็นน่าจะมีทางรถไฟอะค่ะ หรือว่าขนส่งสินค้าหรือเปล่านะ เพราะว่ามีรางรถไฟเห็นไหมคะ ด้านซ้าย ปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้ว วิวสวยงามมากเลย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ถ้าเป็นช่วงเย็นๆ ช่วงที่เอ่ออาทิตย์ตกดินแสงก็คงจะสวยมากนะคะ เอ่อใกล้แล้ว สีส้มๆนี่คือเอ่อห่วง ห่วงที่ไว้ช่วยเผื่อมีคนตกน้ำอะค่ะ เราปั่นมาถึงแล้วค่ะ ไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีประตูปิดไว้ ไม่สามารถจะไปถึงประคับประภาคารได้ พักแป๊บหนึ่งถ่ายรูป เก็บภาพเสร็จก็ปั่นกลับค่ะ เป็นเส้นทางรถไฟนะคะ คิดว่าน่าจะขนส่งสินค้าไปในท่าเรือ ถ้ามองลึกไปไกลๆนู่นนะคะ ก็จะเป็นประภาคาร ของอีกเมืองหนึ่งนะคะ เป็นของไทเมาส์ ฝั่งนี้เป็นนกเอ่อ South Shields นะคะ ฝั่งโน้นจะมี North Shields ไทเมาส์ Whitley Bay ไล่ๆไปค่ะ ปั่นกลับมา จะถึงทางแยกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สีส้มๆก็คือห่วงนะคะ ที่เอาไว้โยนช่วยเหลือคนตกน้ำอะค่ะ ปั่นทางราบก็ปั่นได้เรื่อยๆนะ ก็ไม่ไม่ได้เหนื่อย มันจะเหนื่อยเวลาทาง ทางขึ้นเนินนะคะ เอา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 เสียหลักค่ะ เพราะว่าไปปั่นปั่นตรงร่องของเอ่อของทางรถไฟอะค่ะ แล้วมันลื่น เกือบล้ม ดีทิ้งรถแล้วก็กระโดดได้ทัน ตอนนี้ก็ได้เวลาพักค่ะ เตรียมชากาแฟมาจากบ้าน นั่งปิกนิกแป๊บหนึ่งนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ จิบชากาแฟร้อนๆค่ะ เราเตรียมมาจากบ้านก็ดีนะ ประหยัด แล้วก็เราจะนั่งตรงไหนก็ได้ ที่นี่เป็นเมืองหนาว คนก็จะดื่มกาแฟร้อน ชาร้อนนะคะ ส่วนตัวนี่จะเป็นชาร้อน ปกติเวลาออกมาข้างนอกก็จะชงใส่อันเนี้ย ที่ใส่แล้วก็มีฝาปิดก็จะเก็บความร้อนไว้ได้นานค่ะ จิบไปเรื่อยๆ ดูจากสภาพแล้วใช้งานมานานนะคะ สามสี่ ปีได้นะคะ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ก็ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ตากล้องก็พยายามปรับเปลี่ยนมุม จริงๆมุมเดิมครั้งแรกก็ ก็ดีอยู่แล้ว ปรับเปลี่ยนใหม่ก็ใช้เวลา สุดท้ายก็กลับมามุมเดิม ดูท้องฟ้าค่ะ สวยมาก ก้อนเมฆ เรียงกันเป็นแนวตัดฟ้าสีครามฟ้าสีคราม เมฆขาวลอยแบบนี้ที่อังกฤษมีให้เห็นได้ไม่บ่อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะหนาวฝน ก็เมฆก็จะเยอะ แต่มันก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ เพราะว่าที่นี่ภูมิประเทศอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรก็เยอะอยู่ค่ะ ทำให้อากาศหนาว สลับขั้วกับบ้านเราที่เป็นเมืองร้อน จิบชาเสร็จก็นั่นแหละค่ะ ไปถ่ายรูป ไม่ถ่ายไม่ได้เพราะสวย นี่นี่มา มาเอารองเท้ามาโชว์ทำไม ใส่ ใส่ถุงเท้าค่ะ ใส่ถุงเท้าครอบขอบขากางเกง ปลายขากางเกงไว้ เพราะว่าเวลาปั่น มันเข้าไปในโซ่ค่ะ ทำให้เลอะ ขออภัยที่ยกเท้าสูงค่ะ คงอยากให้ดูวิธีการ ที่จะดูแลปลายขากางเกงไม่ให้เลอะ ไม่ให้หลุดเข้าไปในโซ่ค่ะ เพิ่งจะเห็นตอนมาดูวิดีโอเหมือนกัน วันฟ้าคราม แดดจ้า บรรยากาศดีอย่างนี้คือวันที่คนที่นี่รอคอย ก็จะพากันนั่งตากแดดนะคะ วันฟ้าครามแบบนี้คือเวลาที่คนที่นี่คอยรอ จะมีความคึกคักเป็นพิเศษ คนก็จะพากันออกมานั่งเดินตากแดด นั่งพัก ปิกนิก กินลมชมวิวกันเสร็จก็ได้เวลาไปปั่นจักรยานกันต่อ
Yes, stop and then start again.
ก่อนปั่นจักรยานก็เช็คกล้องกันหน่อย เดี๋ยวเส้นขอบฟ้าหายไปอีก วิวตรงนี้สวยงามมากเลย ตอนนี้เรากำลังปั่นมาเข้าเขตบริเวณที่มีนักท่องเที่ยวมาเดินนะคะ คือบริเวณที่มีที่จอดรถแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินเล่น จากจุดก่อนหน้าโน้นจะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างคนน้อยค่ะ แต่ฝั่งนี้คนก็จะมากขึ้น แล้วก็จะมีร้านอาหารนะคะ คือร้านเครื่องดื่ม แล้วก็อาหารเล็กๆน้อยๆให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อทานไอศกรีมเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ต้องปั่นแล้วก็หลบคนมากขึ้น เป็นไงบ้างคะ South Shields ปั่นจักรยานริมทะเลตอนที่หนึ่ง ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือน กดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และช่วยแชร์ เจอกันตอนที่สองนะคะ เรายังปั่นไปเรื่อยๆ จนถึงทางใต้ของหาด วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ